อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงรายปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ ว่าในปีเนี้ยจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าแม่หมอเป็นตัวแทนในการจับไพ่อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับแต่ละบุคคลค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ถ้าอยากดูแบบตรงแม่นยำแนะนำดูส่วนบุคคลแบบมีค่าครูที่ไลน์แอดด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะอ่ะชาวราศีเมถุนนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีเสือนะคะ บอกเลยว่าปีนี้นะคะอาจจะมีเรื่องราวมากมายให้วิตกกังวลนะคะ ปะปนกันไปนะคะ มีไพ่ดาบ หนึ่ง สอง สาม ใบนะคะอ่ะไพ่ถ้วย สอง ใบ ไพ่ไม้เท้า สอง ใบนะคะ ปีนี้นะคะ ต้องบอกว่าเริ่มต้นในเดือนแรกก่อนเลยนะคะ ในเดือนแรกเนี่ยเป็นเดือนมกราคมนะ ก็เป็นการเริ่มต้นใหม่จริงๆ ที่แบบบางคนมีเกณฑ์เปลี่ยนงาน มีเกณฑ์ที่จะเริ่มธุรกิจใหม่ มีเกณฑ์จับพลัดจับผลูได้มีตัวเลือกได้มีงานเข้าอะไรใหม่ๆ แต่ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ทีนี้แต่การเริ่มต้นเนี่ยจากสถิติที่เก็บมาแล้วอาจจะเริ่มต้นได้เป็นช่วงระยะไม่นานมากนัก ปีสองปีประมาณนี้นะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีเหน็ดเหนื่อยมีอุปสรรคฝ่าฟันหน่อยนะคะ ต่อมาในช่วงประมาณเดือนกุมภาเนี่ยนะคะ ก็ชาวราศีเมถุนอาจจะต้องระวังนะคะ ความเอาแต่ใจใจร้อนไม่รับฟังใครนะคะ และรวมไปถึงปัญหาการเงินในปีนี้ด้วย ปีนี้เนี่ยในเรื่องของการเงินชาวราศีเมถุนนะคะ ก็บอกว่ามันก็จะเอ่อไม่ปังมากเท่าไหร่นะคะ ในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ แต่มันจะมีช่วงเดือนที่ปังอยู่นะ การเงินเนี่ยเอ่อระวังการใช้จ่ายที่เกินตัว ใช้จ่ายเกินจำเป็น ทำให้ระวังปัญหาเอ่อความสร้างความเดือดร้อนมาให้ตนเองในภายหลัง แล้วใครเตือนเราก็ไม่ค่อยฟัง จะมีความหัวดื้อหัวรั้น ใช้เงินเก่งอยู่ด้วยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะในตำแหน่งเพื่อนฝูงก็พักเลยนะคะ อาจจะไม่ได้มีสังคมกับเพื่อนไปเที่ยวไปแฮงเอาท์อะไรกับเพื่อนมากนักนะคะ เป็นไปได้ว่าในระยะนี้อาจจะใช้ตัวเองในเรื่องของการศึกษาต่อยอดหาความรู้ได้นะคะ ต่อมานะคะ ในเรื่องของตำแหน่งครอบครัว บางคนมี planning เกี่ยวกับครอบครัวนะคะ เช่นอยากจะทำกำไรเกี่ยวกับครอบครัว อยากจะมีธุรกิจ นะคะ การสร้างบ้าน การทำสิ่งต่างๆ ร่วมกันกับครอบครัวสามารถทำได้เลยนะคะ ในปีนี้ ซึ่งดูแล้วเรื่องที่เกิดจะเป็นประมาณเดือนเมษายนก็เป็นได้นะคะ การที่เราจะเริ่มคิดกิจการใหม่ทำอะไรใหม่ แต่ว่าเป็นคนที่คิดมากกว่าทำนะคะ ในปีนี้จะคิดมากกว่าทำ เพราะไพ่งานก็ค่อนข้างน้อยอยู่นะคะ ต่อมาในเรื่องของตำแหน่ง เอ่อ การงานนะคะ การงานปีนี้ค่ะ คนที่ทำโอเชียลเตรียมโซเชียลเตรียมมงลงได้เลยนะคะ สำหรับในเรื่องของการงานด้านโซเชียลค่ะ มีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้านะคะ ไม่ว่าคุณจะทำแพลตฟอร์มต่างๆทุกแพลตฟอร์มนะคะ อ่า YouTube TikTok Facebook อ่า Lazada แพลตฟอร์มค้าขายออนไลน์ถือว่าดี ถือว่าดีเลยนะคะ ถือว่าดีเลย ใช้ได้เลย มันจะดีในช่วงประมาณปลายปีเป็นต้นไปนะคะ ประมาณสักเดือนตุลาคมนะคะ แต่ในระหว่างนี้สามารถทำได้ไหมทำได้นะคะ ช่วงที่ปังที่สุดเนี่ยจะเป็นช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้ระดับสูงเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่ถ้าทำออนไลน์อยู่แล้ว และเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับความสวยงามได้นะคะ เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับพืชผลผลิตพืชของกิน การเกษตร กลุ่มนี้ทำได้ดีนะคะ ไพ่ค่อนข้างสวยเลยนะคะ หรือว่าสัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะ ค่อนข้างที่จะทำได้ดี พ่วงออนไลน์ไปด้วยยิ่งเลิศนะคะ ต่อมานะคะในตำแหน่งของสุขภาพ สุขภาพนี่เดินทางบ่อยนะคะ ก็ระวังปวดเมื่อยเนื้อตัว ใช้กล้ามเนื้ออักเสบ การเดินทางเยอะต่างๆนะคะ ในปีนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภค่ะ นี่ ปีนี้ชาวราศีเมถุนมีโชคลาภจากการเดินทางค่ะ เออ ไม่ว่าคุณจะไปต่างถิ่นต่างที่ต้องเป็นโชคลาภแบบเดินทางปุ๊บปั๊บด้วยนะ ไม่ได้แบบว่าวางแผนข้ามปีมา สมมุติเช่นว่า เออ นึกๆอยู่ อยากจะไป ต่างจังหวัดจังเลย วันนี้คิดพรุ่งนี้เก็บกระเป๋าไปเลย ต้องไปแบบปุ๊บปั๊บแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีเกณฑ์มีโชคลาภไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือต่างจังหวัด แต่ขอให้ไปต่างถิ่นต่างพื้นที่ก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องโชคลาภนะคะ และสุดท้ายนะคะที่ทุกคนอยากรู้กับเรื่องความรักปีนี้ชาวราศีเมถุนนะคะ ก็บอกเลยว่าถ้าคุณโสดอยู่นะคะ ถ้าคุณโสดอยู่เนี่ยปีนี้ยังเป็นปีที่ยังค่อนข้างห่วงความสัมพันธ์นะคะ ยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่นัก แต่คุณจะฮอตเปรี้ยงปร้างเลยนะ จะเป็นช่วงเดือนเมษายน เดือนเมษายนมีความฮอตอยู่นะคะ เดือนเมษายนนะคะ แล้วก็มิถุนายนนะคะ จะมีความฮอต อาจจะมีความรักเข้ามาในเดือนนี้ สองเดือนนี้ที่บอกไปนะคะ มีคนเข้ามาขายขนมจีบหรือไปขายขนมจีบคนอื่น ดวงค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์อยู่ประมาณสองเดือนนี้นะคะ สำหรับคนโสด แต่ว่าก็ดูแล้วก็เป็นโสดแบบว่าก็แค่คนคุยเฉยๆ ยังไม่คิดที่จะไปถึงขั้นก้าวหน้าพัฒนามากมายนักนะคะ เพราะว่าในช่วงปลายปีประมาณเดือนพฤศจิกายนธันวาคมก็มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงเลิกลากันไปได้นะคะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะคะ คนที่มีแฟนแล้วเนี่ยบอกเลยว่า ในระยะเนี้ยนะคะ ในระยะปีเนี้ยเอ่อต่างคนต่างตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเหมือนไม่ค่อยจะสนใจไม่ค่อยจะโฟกัสไพ่ความสุขเรื่องรักๆใครๆไม่ค่อยมีเหมือนโฟกัสเรื่องการทำมาหากินต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ให้ทำอยู่นะคะก็โฟกัสเรื่องส่วนตัวกันไปความรักของคนมีแฟนก็ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะก็พอเป็นไปได้เป็นปีที่ช่วยกันตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินให้ไปต่อได้ด้วยดีนะคะแต่ว่าปลายปีอาจจะต้องแก้เคล็ดต้องมีการเดินทางหน่อยนะคะไม่อย่างนั้นอาจจะมีการระวังในเรื่องของการที่ห่างหายกันไปหรือเลิกลาได้ในช่วงประมาณเดือนธันวาตั้งแต่พฤศจิกาหรือธันวาเป็นต้นไปเพราะจากโซเชียลเป็นเหตุได้นะคะอ่ะนี่ก็เป็นการทำนายดวงของชาวราศีเมถุนโดยแม่หมอกุลปาลีสองสามสองสี่ดูดวงค่ะก็ต้องย้ำอีกครั้งว่าอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับแต่ละบุคคลนะคะก็ถ้าอยากดูแบบตรงแนะนำให้ดูส่วนบุคคลแบบมีค่าครูนะคะก็ฝากไว้ด้วยค่ะขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีนะคะคิดหวังสิ่งใดให้สมปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้คุณพระศรีรัตนตรัยช่วยอำนวยอวยชัยให้พบแต่เรื่องดีๆเข้ามาตลอดปีตลอดไปค่ะคนที่ดูดวงคือคนรอบคอบค่ะเพราะความไม่แน่นอนคือความแน่นอนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ